ภัทเทกรัตตสูตร หันธรรมยังภัทเทกรัตตคาถาโยพนามาเส อาติตังนานวากะมยา นาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะหะติตัมปะหินันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปปัง ตังวิตามนุปรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตัปปังโกจัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมาจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมาตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม